วิธีการทำไข่ม้วน Omellette นะครับ เบื้องต้นก็ใช้ไข่ประมาณสองฟองนะครับ ปรุงรสชาติด้วยเกลือพริกไทยอย่างละหยิบมือนะครับ แล้วก็นมสดหรือว่าวิปปิ้งครีมก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ส่วนผสมอื่นๆ เช่นพริกยักษ์ สีเหลือง สีเขียว พริกยักษ์ สีแดง หอมใหญ่นะครับ ใส่ลงไปตามปริมาณที่ต้องการนะครับ ดูให้พอดีนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรสำหรับเสิร์ฟลูกค้าหรือเสิร์ฟแขกประมาณหนึ่งที่นะครับ ต่อพอชั่นนะครับ สำหรับโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทหรือร้านอาหารทั่วไปนะครับหลังจากนั้นเราก็เปิดไฟตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ใส่เนยลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ที่ใส่ส่วนผสมต่างๆไว้แล้วนะครับ ลงไปแล้วก็ค่อยๆคนนะครับ ณ จุดนี้ค่อยๆไฟเบานิดนึงนะครับ อันนี้ผมใช้ไฟประมาณ แปดร้อย วัตต์นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆทำก็ใช้แล้วแต่ความชำนาญนะครับ สามร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน นะครับ เริ่มต้นได้ครับ แล้วก็ค่อยๆม้วนๆตะล่อมตะล่อมนะครับ ถ้ามีไม้พายยางเนี่ยจะค่อนข้างสะดวกหน่อย ตอนทำเราก็เอียงนะครับ เอียงกระทะให้เทลงมานิดนึง โดยการยกหางขึ้นนะครับ ด้านหางกระทะนะครับแล้วก็ค่อยๆดันไปเรื่อยๆนะครับ มันจะม้วนลงมาให้เป็นอัตโนมัตินะครับ ก็ตรงจุดนี้จะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นเตาแก๊สก็อาจจะเร็วกว่านี้ แต่ด้วยสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ก็นิยมใช้เตาอินดักชันกันนะครับ ตามโรงแรมร้านอาหารหรือว่าคอนโดต่างๆนะครับก็ค่อยๆดันไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลานิดนึงครับ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เป็นความชำนาญในการทำ ถ้าเราทำบ่อยๆ ทุกวันทุกวันเนี่ย ก็จะชินหรือชำนาญ หรือว่าเราทำเสิร์ฟลูกค้าบ่อยๆ ก็จะค่อยๆคล่องเองครับ ดันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะม้วนมาให้โดยอัตโนมัติเองครับผม ซึ่งก็ไม่ยากมากครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมาก แค่ยกกระทะขึ้นให้เทลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็เอาไม้พายดันไปเรื่อยๆ ดันไปเรื่อยๆครับ ลักษณะที่ดีคือลักษณะจะคล้ายๆลูกรักบี้นะครับ ก็คือ หัวท้ายเนี่ยจะออกแหลมๆนิดนึงนะครับ ทั้งหัวทั้งท้ายเป็นทรงลูกรักบี้นะครับ อันนี้ก็จะค่อนข้างดีเลยครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเชฟแดนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ